กราบสวัสดีแฟนคลับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับวันนี้อยู่กับเฮียบอยซอยถี่ อีกแล้วครับผมนะ กับเกมคลีโอพัตราอีกแล้วนะวันนี้เต็มระบบนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะนะนะ นะ ทุนหนานะครั้งที่แล้วเราบวกมาเยอะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เป็นไงครับรอบนี้มา สามหมื่น เกือบ สามหมื่นสองพัน นะเบ็ดไปหนักๆเลยสองร้อย มีแบบว่า เอฟ ซี มาบอกว่าเฮียจัดแบบเบ็ดหนักๆให้หน่อย จัดไปครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะบวกเท่าไหร่ ครั้งที่แล้วนี่บวกมาเยอะมากนะแล้วก็ ถือว่าเป็นแบบครั้งแรกที่เฮียแบบเบ็ดหนักๆนะครั้งที่แล้วแค่ไม้ละร้อยนะ สูงสูงสุดก็คือไม้ละร้อยนะวันนี้จัดไปสองร้อยรัวรัว ไหลๆกันไปเฮ้ย ทุนสามหมื่นหนึ่ง เจ็ดร้อยนะประมาณนะครับระยะสามหมื่นสองแล้วกันทุน มาดูกันว่าบวกเท่าไหร่ มาแล้วครับผมเป็นไง เป็นไงไหลๆอ่ะ ไหลๆไปอีกเพื่อนไปอีกเพื่อนขออีกทีนึงขออีกทีนึง เอ้า scatter มา มาคั่นทำไมเนี่ย scatter โธ่ อ่ะบวกไปพันสี่ โอเค แต่ก็เยอะอย่างนี้เราต้องซื้อ free spin อุ้ยเจ็ดพันห้าเอาหนักไปลดลงมาหน่อย เท่าไหร่สามเจ็ดห้าศูนย์ไปจัดไป สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทไม้นี้ความหวังของหมู่บ้าน เหมือนเดิมครับเล่นเด็กรออะไร เป็นยังไงเพื่อนมันเป็นยังไง แม่ง หัววันเลย โอ้โห เบ็ดไปสองร้อย แตกเยอะเมื่อไหร่เฮียซื้อ free spin เมื่อนั้นนะ อย่าลืมนะครับ แฟนเพจเฮียนะ เฮียบอยซอยถี่เข้าไปกดติดตามกันด้วยแล้วก็วันนี้ เฮียเข้ามาเล่นตามสูตรของเว็บที่เฮียเล่นอยู่นะครับเพราะว่ามีแจกช่วงเวลาที่ เกมจะแจกโบนัสนะครับแล้วก็มีแบบว่าแนะนำว่าช่วงเวลานี้ควรเล่นเกมไหนใครที่อยากได้เนี่ยเฮียทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะในคอมเมนต์เข้าไป add แล้วก็ลองเข้าไปถามแอดมินดู นะครับ ก็พูดถึงสูตรเนี่ยมันก็ไม่ตายตัวนะอย่างที่เฮียบอกคือเป็นแนวทางในการลองเล่น นะครับเข้ามาเล่นเนี่ยก็มีแนวทางหน่อยนะมีสูตรตรงนี้มาคอยบอกใน ใน หน้าเว็บที่เฮียเล่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ แต่ สูตรเขาก็ จากที่เฮียลองเล่นมาถือว่าโอเค ถือว่าโอเคเลย นะครับ เข้าบ้างเสียบ้างมันเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติ อย่าไปซีเรียสเล่นเพื่อความสนุกสนานนะ เอามันเอามัน ยังไงมาดู สองร้อยรูดยาวเลยเนี่ย เหลือ สองหมื่นสามพัน แล้วเนี่ย ไม่แตกให้เลยอ่ะ ไป เราแน่วแน่ เราต้องแน่วแน่ จัดไป แตกเมื่อไหร่ซื้อ free spin เมื่อนั้น นะ โยกหัวแม่งโยกหัว <laughs> ควงหน่อยควง เฮ้ย แตกหน่อยดิเพื่อน เกลือยาวมากครับพี่น้อง เกลือสุดๆนะ จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้มันเป็นแบบว่า เฮียเล่นต่อจากคลิปที่แล้วนะ คือมันแตกเยอะปุ๊บ เฮียก็เลยลองกดเข้ามาเล่นอีกทีหนึ่ง เพราะมันยังอยู่ในช่วงเวลาอยู่ มาแล้ว มาแล้ว A มา ดับเบิล A นะ โอ้โห แตกมานิดหน่อยนะ พอได้ พอได้ พันสามนะ แตกเยอะๆอย่างนี้ก็ต้องจัดสิครับเพื่อนๆ เท่าไหร่ดี อืม สามพันเจ็ด จัดไป รอบนี้ดูดีแม่งจะตกดำอีกไหม นะ มันจะมาตกดำอะไรกันบ่อยๆ เมื่อกี้แม่งตกแต่ตาแรก จะบ้ากันละมั้ง นะ ลุย รอบนี้ต้องไม่เกลือ ต้องไม่ตกดำ สีเขียวมาลูก สีเขียวมาลูก ไปต่อ ไปต่อ คนโลภอ่ะนะ เป็นคนโลภ นี่ไงล่ะ คูณสามพอ นะ อย่าไปโลภเยอะ เล่นดีกว่า <laughs> มาดูกันนะ แตกเท่าไหร่ เมื่อกี้ขาดทุนไปแล้วนะ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เท่ากับว่ารอบนี้นี่ทุนเราคือ เจ็ดพัน นะ เจ็ดพันห้าร้อย นะ ไปดิ โห ตั้งแต่ไม้แรกเลยอ่ะ เป็นไงอ่ะ เอ มาลูก เอ มาอีกลูก ขอ โอ้ย รางวัลก้อนโตรับไปเท่าไหร่ จัดไป สองแปดแปดศูนย์ จ้ะ ไม้แรกนะ ยังเหลืออีกเก้าไม้ ยังเหลืออีกเก้าไม้ไป ลุย ต้อง เจ็ดพัน น่ะ ถึงจะไม่ขาดทุนน่ะ ต้อง เจ็ดพัน ถึงจะไม่ขาดทุน เฮ้ย ฟรีในฟรี ฟรีในฟรีว่าไง โอ้โห วายเข้า เสียของหมด ตัวแพง ตัวแพงเนี่ย ที โอ มาหน่อย ที โอ เข้านี่ตัวแพงเลยนะ คูณสิบเก้านะครับ เพื่อนๆตอนนี้ เฮ้ย เกลือหนักมาก วายมา เอ้า scatter ฟรีในฟรี ยังไง โอ้โห ทีนี้มาจังเลยนะ คลีโอพัตรา โอ้โห ได้แค่ต่อเดียว ไม่เป็นไรคูณยี่สิบสองนะ ได้มาห้าร้อยห้าสิบ จัดไปครับ A มาลูก A มาไม่มา Y มาเชื่อม A มาต่อลูก ขอ A หน่อย โอ้โห scatter มากันทำไมเนี่ย เสียของหมด รางวัลก้อนโตรับไป หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบนะจ๊ะ ตอนนี้บวกมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย สามพัน สี่พัน ห้าพันละ ห้าพัน ห้าพันสามเก้าสิบ นะ ไปดิ ตัวแพง เฮ้ย อะไรวะ ห้าสามเก้าศูนย์ จบไป แต่ทำไมกูไม่เข้าใจตรงนี้ไม่ได้ คืออะไร ติดวายมาสองตัว โอ้โห เกมแม่ง ไอ้เหี้ย คลีโอพัตราเล่นกูแล้ว ไป เดินหน้าเต็มกำลังครับ ร้อยหนึ่งพอตอนนี้ ตามทุนอยู่นะ ตามทุนอยู่ เล่นไปเรื่อยๆนะ เบ็ดไป ยาวๆ แล้วก็เดี๋ยวรอให้มันแตกนะ เพราะมันแตกก็เยอะ เฮียก็จะจัด free spin เลย โอ้ยังขาดทุนอยู่นะเนี่ย โอ้โห เอามาสามหมื่นสอง ตอนนี้เหลืออยู่สองหมื่นสี่ เป็นลมเกือบหมื่น ไป มาดูกันว่าจะบวกหรือว่า จะเกลือนะครับผม แต่ระดับเฮียบอยแล้วไม่มีเกลือ นะ ระดับผมแล้วนะครับ เพื่อนๆ ไม่ปล่อยให้เกลือแน่นอนนะ ไปดิ อย่างต่อเนื่อง โอ้โห scatter มากันอีกแล้วเนี่ย ดูดิ เอ้า ยังไง ของฟรี ของฟรี โอ้โห ของฟรี เฮ้ย หงุดหงิด ซื้อ <laughs> หงุดหงิด หงุดหงิด ซื้อเลย แต่นิดๆหน่อยๆ ซื้อแม่งเลย หงุดหงิด ไปรอบนี้ดู คูณสี่แม่งเลยไหม โอ้โห ใจเย็นๆเพื่อน พอแล้วเพื่อน อืม เบรกต้องอย่างนี้ อย่างนี้ ไปดิ ไป ไปอีก เออ เอาไง ลุยดิ คูณสี่ บอกแล้ว บอกแล้วว่าคูณสี่ เรียบร้อย <laughs> ความโลภครอบงำ เหลือสองหมื่น เมื่อกี้จบแค่สามก็พอแล้วนะเนี่ย ไม่อะ มันแบบตามทุนอยู่ไง มันต้องเอานะ ไม่เอาไม่ได้ไง โอ้ ไป รอมันแตกเยอะๆนะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาไหลๆไปหน่อยโอเคเลขเก้าเลขนำโชคเลขสวยซื้อ free spin แม่งเลยจัดไป scatter ไม่เคยเข้าสี่ตัวสักทีโอ้โหเรียงสวยไงไม่เคยเข้าสี่ตัวสักทีนะเล่นมา รอบนี้มึงต้องยัดคูณสี่แล้วต้องยัดแล้วอ่าสวยลูกต้องงี้อ่ะไปอ่าโอเคเอาไงโอ้ยังคิดหนักจริงๆนะเนี่ยเออไปดิมันต้องตามแล้วชั่วโมงนี้สวยลูกสวยงามนะคูณสี่ชั่วโมงนี้ต้องตามแล้วไม่ตามไม่ได้นะเหลือหมื่นหกจากสามหมื่นสองเฮ้ยโอ้คิวไม่เข้าอ่ะขอแบบตัวแพงหน่อยเอาคูณเยอะๆหน่อยเออคีโอมาคีโอมาตอนคูณน้อยอ่ะเพิ่งคูณห้าคูณเก้าคีโอมาโอ้แม่งมาตอนคูณน้อยเสียดายอ่ะนี่ถ้ามันมาตอนคูณเยอะๆนะโหสบายเลยพันแปดนะครับโอ้ยเสียดายไม่เป็นไรยังเหลือเจ็ดทีเผื่อแม่งเข้าอีกอืมไหลไปไหลเป็นทุ่งเลยเกลือหนักมาก <laughs> อุตส่าห์คูณสี่นะเนี่ยรอบเนี้ยเออเคมาเคไปลูกเคเคไปอย่างต่อเนื่องลูกเคก็ได้ Y ก็ได้เอามาเอามาเคไปอีกเคยาวๆตอนนี้คูณยี่สิบเอ็ดแล้วจัดไปลูกเคมาอีกอย่างต่อเนื่องเคมาอีกเคขอเคหน่อยเร็วโอ้ได้คูณยี่สิบห้านะสามพันบาทนะครับแหมจริงๆไม้นี้นี่ต้องทบของไม้ที่แล้วเนี่ยที่เกลือไป สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะครับตอนนี้เหลืออีกหนึ่งทีไปที่สุดท้ายความหวังของหมู่บ้านขอหน่อยสิบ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 มาลูกสิบมาวายมาเชื่อมแล้วสิบต้องเข้าแล้วโอ้โหสิบไม่เข้าอ่ะแปดร้อยเจ็ดสิบอ่ะจบไปห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบถือว่ากำไรไม้นี้แต่ก็ยังขาดทุนอยู่ไปเบ็ดอย่างต่อเนื่องหนึ่งร้อยนะยังตามทุนอยู่นะครับโอ้คาใจเมื่อกี้มากเลยทำไมอ่ะ คีโอกับ Y สองตัวไม่ได้ที่สุดท้ายอ่ะไม่งั้นนะโอ้โหอืมอืมเคไปดิเคอย่างต่อเนื่องเตรียมตัวซื้อ free spin เลยเออเคไหลๆหน่อยลูกตอนคูณสี่ไปแล้วแตกนอกแตกนอกแตกนอกไปซื้อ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 สามสิบพอตังค์ไม่ค่อยมี อ ลองดูก่อน เดี๋ยวดูนะ พอกูซื้อแบบไม้ถูกๆนะ แตกเยอะ ซื้อไม้แพงๆไม่ไม่ค่อยแตก มาดูคูณเท่าไหร่ เฮ้ย โอ้โห ดีนะที่ซื้อแค่สามสิบเนี่ย จริงๆอะมันเป็นสูตรนะเฮียรู้ไง เฮียเลยซื้อน้อย <laughs> ทำทรงนี่ป่ะ ไป แตกรอบหน้าซื้ออีก เหลือหมื่นเก้าว่าตอนนี้จากสามหมื่นสอง เฮ้ย โอ้ย เออ ไปดิ ไปดิ ไปอีกดิ ตัวมีราคาหน่อย เออ ถึงจะไม่ใช่คีโอก็เหอะ โอเค อ่ะ คูณสี่ รับไปพันสาม ซื้อ เฮ้ยเฮ้ย ซื้อไม้ร้อยไม่ได้ อืม เอาไงดี ซื้อเล็กๆพอเล็กๆ เดี๋ยวเผื่อแม่งไม่ได้อีก มันเป็นสูตร มันเป็นสูตร โธ่ ไป แม่งตาม ตอนนี้ยังไม่ต้องคิดถึงกำไรนะ ขอตามทุนก่อน หลับตาเลย อืม หลับตาเลย มา คูณสี่ กูซื้อยี่สิบเนี่ยเข้าดีจริง ไป ลุย ทุกๆการคอมโบจะคูณสี่นะครับ มาลูก J ก็ได้ K ก็ได้ลูก มา J J ก็ J ไปยาวๆเลยลูก J ไปดิ โห scatter scatter เข้าอีกเหรอ โอ้โห ไปคูณสิบสามนะ ดอกนี้ ห้าร้อยยี่สิบ อ่ะ เราซื้อแค่ยี่สิบนะ ซื้อเยอะๆแม่งไม่แตกให้ ไป เหลือเจ็ดหมุน เกลือ เกลือ มา มา ตัว ตัวแพงหน่อย โอ้โห แม่งมานิดนึง เจ็ดร้อยสิบสี่บาท ไป คูณสิบเจ็ดนะครับ เพื่อนๆตอนนี้ Y มาลูก Q ก็ได้ A ก็ได้มา Q มา Q มา ขอ Q มาอีก ขอ Q มาต่อ Q ไปแล้ว Q อีก ขอ Q อีก ขออีกได้ไหมอ่ะ คูณยี่สิบเก้าจะไปหนึ่งหกสองสี่นะครับ นะ กำไรแล้วนะ ไม้นี้ แต่ว่าขาดทุนมาเมื่อกี้ ไปเหลืออีกสี่หมุนดูดิว่าจะได้เท่าไหร่ คูณยี่สิบเก้าตอนนี้ คีโอมา คลีโอพัตรา คลีโอพัตราต้องเข้าแล้ว โอ้ย ไม่เข้านะ สองสองแปดสามแปดนะ ถือว่ายังได้อยู่นะ โอ้ย คีโออ่ะ สามหมุน ไม้นี้ กำไรไม้นี้นะ เออ มา มา ไม่รู้เรียกว่าเหี้ยอะไร แต่สีฟ้าๆเนี่ยต้องเข้าแล้ว สีฟ้าๆเนี่ยต้องเข้า ไปอีกดิไหลไปอีกคูณสี่สิบห้าแล้วว่า ไหลไปอีก โอ้โห อย่างตอนนี้สีฟ้าต้องเข้า สีฟ้าเข้าอย่างนี้แล้วคูณห้าสิบสามครับ วายมาเชื่อมอีกนะ ไปดีลูกยาวๆไปงานนี้ โอ้โห คูณห้าสิบเจ็ด หกหนึ่งห้าหก โอเค โอเค แหม ซื้อมายี่สิบนี่แตกดีจริงๆนะ เฮ้ย มาอีก โอ้โห วายเต็ม เต็ม เต็มแถวอะ วายเต็ม เต็มแถวมา มา สีเขียวเขียว สีเขียวเขียวต้องมาแล้ว สีเขียวเขียว ขอสีเขียวเขียวหน่อย มาอย่างต่อเนื่องลูกสีเขียวเขียว คูณเจ็ดสิบสามแล้ว โอ้โห สีเขียวยังเข้าต่อ คูณเจ็ดสิบสี่ เออ คูณเจ็ดสิบเจ็ดไปแล้ว ลิ้นพันอย่างแล้วชิบหาย สีเขียวต้องเข้าต่อ สีเขียวไม่มี มีวายมาเชื่อมก็ยังดี คูณแปดสิบห้าไปแล้วครับผม โอ้ย รอบนี้จับไปจบไปเท่าไหร่ หนึ่งสองสองสี่ศูนย์ อ๋อ เลิก เฮียต้องเลิกแล้ว ถ้าเกิดเข้าขนาดนี้ จบเกมครับ หมุนสุดท้ายนี่มาช่วยชีวิตนะ จบไปที่ สองสี่ศูนย์เก้าสอง นะครับ <laughs> พอเลิก นะ โอ้โห ได้กำไรมานิดหน่อยนะ จาก สามหมื่น เท่าไหร่ สามหมื่นสอง หรอ สามหมื่น กว่าบาทเนี่ย ตอนนี้บวกมามี สี่หมื่นสามพัน นะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับเฮียด้วย แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากได้สูตร เดี๋ยวเฮียแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ใครอยากให้เล่นเกมอะไรบอกมาได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เจอกัน บ๊ายบาย <laughs>